สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะค่ะวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของศาสนา ศาสนาคริสต์ค่ะคราวที่แล้วเราพูดถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดูไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะดูศาสนาคริสต์บ้างนะคะนี่ค่ะศาสนาคริสต์นะคะก่อนอื่นเลยเราจะมาดูข้อมูลทั่วไปของศาสนาคริสต์ก่อนนะคะนะคะศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาที่ถือกำเนิดในดินแดนปาเลสไตน์ค่ะนะคะซึ่งถ้าดูในปัจจุบันนี้ก็คือตรงแถบที่เป็นประเทศอิสราเอลนั่นเองใช่ไหมคะอ่านะคะทีเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นศาสนาสากลเห็นไหมคะเขาจะถือกำเนิดที่ดินแดนปาเลสไตน์ก็ตามแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาเผยแพร่ไปยังทวีปต่างๆเห็นไหมคะตอนนี้เราจะเห็นได้ศาสนาคริสต์เนี่ยโหนับถือกันอยู่ทั่วโลกเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นในยุโรปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้หรือแม้กระทั่งในเอเชียของเราเองนี่ก็หลายประเทศเลยในแอฟริกาก็มีเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่คือศาสนาสากลเกิดที่ใดก็ตามแต่แพร่กระจายไปในหลายๆที่นะคะซึ่งจะไม่เหมือนกับเมื่อคราวที่แล้วของศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็จะอยู่ในเอเชียใต้ใช่ไหมคะทีนี้เรากลับมาดูที่ศาสนาคริสต์ค่ะนี่ค่ะเผยแพร่ไปในยุโรปและทวีปต่างๆทั่วโลกเลยแม้กระทั่งในเอเชียเราก็มีเห็นไหมคะอ่านะคะจริงๆแล้วศาสนาคริสต์เนี่ยจะพัฒนามีพัฒมีพัฒนาการมาจากศาสนาที่เก่าแก่กว่านั้นค่ะก็คือศาสนายูดายนะคะหรือเราเรียกว่าศาสนายิวนั่นเองนะคะอ่านะคะศาสนายูดายหรือศาสนายิวเป็นศาสนาเอกเทวนิยมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นศาสนาคริสต์ซึ่งมีวิวัฒนาการพัฒนาการมาจากศาสนายูดายก็เป็นศาสนาเอกเทวนิยมด้วยเหมือนกันค่ะนะศาสนาเอกเทวนิยมก็คือมีพระเจ้าสูงสุดพระองค์เดียวเนี่ย the one ใช่ไหมคะเออพระองค์นี้นะคะใครจะเรียกพระนามพระองค์แตกต่างกันยังไงก็หมายถึงพระองค์เดียวพระองค์นี้แหละนะคะจะเรียกพระองค์ว่าพระยะโฮวาหรือจะเรียกพระองค์ว่าพระอัลเลาะห์เหมือนชาวมุสลิมก็หมายถึงพระเจ้าพระองค์เดียวพระองค์นี้นั่นเองนะคะอ่านะคะนี่ค่ะเป็นเอกเทวนิยมนับถือเทพเจ้าพระเจ้าสูงสุดเพียงพระองค์เดียวนะคะซึ่งพระเจ้า สูงสุดที่ศาสนาคริสต์นับถือก็จะเอ่ยนามพระองค์ว่าพระยะโฮวานั่นเองนะคะนะคะนี่เป็นลักษณะของทั่วไปของศาสนาทีนี้ครูอยากให้นักเรียนมาดูแผนผังอันนี้ค่ะนะคะแผนผังอันนี้จะแสดงให้เห็นถึง พัฒนาการนะคะของศาสนาคริสต์ที่ มีพัฒนาการมาจากศาสนายูดายอีกทีหนึ่งค่ะคือศาสนายูดายเนี่ยจะเป็นศาสนาที่นับถือพระเจ้าพระองค์เดียวนะเสร็จแล้วเนี่ยชาวยิวก็จะเชื่อว่าวันหนึ่งนะคะพระเจ้าเนี่ยก็จะส่งพระเมสสิอาค่ะส่งพระเมสสิอาพระเมสสิอานี่คือแบบ เป็นถ้าภาษาไทยเราจะเรียกพระผู้ช่วยให้รอดก็คือเป็นบุคคลที่พระเจ้าส่งมาเพื่อที่จะนำทางมนุษย์เราไปสู่ดินแดนของพระองค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะได้แบบนำทางมนุษย์ไปสู่ดินแดนของพระองค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่นับถือศาสนายูดาห์หรือชาวยิวก็จะรอคอยพระเมสสิอาค่ะนะคะรอคอยพระเมสสิอาว่าวันหนึ่งนะพระเจ้าจะส่งพระเมสสิอามานะมาไถ่บาปให้กับเขาแล้วก็นำทางเขาไปสู่ในดินแดนของพระเจ้านะคะอ่านะคะเสร็จแล้ววันหนึ่งเมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้วค่ะนะคะก็มีความเชื่อว่าเนี่ยพระเมสสิอาเกิดแล้วพระเมสสิอามาแล้วซึ่งก็คือพระเยซูนั่นเองก็เกิดความเชื่อขึ้นมาว่าอ๋อเนี่ยพระเมสสิอาที่เรารอคอยกันเนี่ยมาถึงแล้วนะคือพระเมพระเยซูค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเชื่อพระเยซูเนี่ยเป็นพระเมสสิอาการรอคอยสิ้นสุดแล้วแต่ปรากฏว่าก็จะมีชาวยิวเนี่ยบางกลุ่มนะคะที่เชื่อว่าพระเยซูคือพระเมสสิอาแต่มีชาวยิวบางกลุ่มก็บอกว่าไม่ใช่พระเยซูไม่ใช่พระเมสสิอาค่ะนะพระเยซูนี่เขาก็จะมองว่าพระเยซูเนี่ยอ้างตนเป็นพระเมสสิอานะเออนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่เชื่อจริงไหมคะกลุ่มคนที่ไม่เชื่อนะคะก็ยังคงรอคอยพระเมสสิอาอยู่จนถึงปัจจุบันก็คือยังเป็นคนที่ศาสนายังคนที่ยังคงเป็นคนที่นับถือศาสนายิวหรือศาสนายูดาห์อยู่จนถึงปัจจุบันก็ยังรอคอยพระเมสสิอาของเขาส่วนชาวยิวที่เชื่อว่านี่ไงพระเยซูเนี่ยมาแล้วพระเมสสิอามาแล้วนะภายหลังกลุ่มนี้ก็จะแยกออกมากลายเป็นศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะนะคะจะเห็นได้ว่าศาสนาคริสต์ก็จะมีประวัติความเป็นมามีประวัติความเป็นมาร่วมกันกับศาสนายูดาห์จนถึงจุดเปลี่ยนก็คือเมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้วนะคะ สองพัน ปีที่แล้วที่เชื่อว่าอุ๊พระเมสสิอามาแล้วคือพระเยซูนะคะกลุ่มคนที่เชื่อภายหลังก็แยกมาเป็นศาสนาคริสต์ส่วนกลุ่มคนที่ไม่เชื่อว่าพระพระเยซูคือพระเมสสิอาก็ยังคงรอคอยพระเมสสิอาต่อไปนะก็คือคนที่นับถือศาสนายูดาห์ทุกวันนี้นั่นเองนะคะอ่านะคะพูดง่ายๆก็คือเคยเป็นศาสนาเดียวกันมาก่อนแล้วก็มาแยกกันทีหลังอันเนื่องมาจากความเชื่อเรื่องว่าพระเยซูคือพระเมสสิอาที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะอ่านะคะ มาดูศาสดาของของศาสนาคริสต์นะคะศาสดาของศาสนาคริสต์คือพระเยซูค่ะโอ้พระเยซูนี่เขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่แบ่งภาคมาเกิดค่ะนะคะเขาเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะแบ่งภาคออกเป็นสามภาคใช่ไหมคะพระบิดาบนสวงสวรรค์พระจิตพระจิตนี่คือวิญญาณของของพระเจ้าที่มาสถิตอยู่ในใจของชาวคริสต์ทุกคนน่ะจะมีชาวคริสต์มากมายแค่ไหนจะมีพระจิตมาสถิตอยู่เพื่ออะไรนะชี้นำในทางที่ดีใช่ไหมคะแล้วก็พระบุตรพระบุตรก็คือดวงวิญญาณของพระเจ้าที่แบ่งภาคมาเกิดเป็นพระเยซูมารับกายเนื้อแบบมนุษย์ก็คือมาเกิดเป็นมนุษย์นั่นเองใช่ไหมคะอ่ะท่านประสูติที่เบธเลเฮมค่ะแคว้นยูดาห์นะคะในประเทศอิสราเอลทุกวันนี้นะคะอ่ะนะคะอ่ะพระมารดาของท่านมีนามว่ามาเรียนะคะซึ่งมาเรียเนี่ยพระมาพระแม่มาเรียเนี่ยเป็นหญิงพรหมจรรย์ตั้งครรภ์โดยพระอานุภาพของพระเจ้านั่นเองนะคะอ่านะคะท่านก็เริ่มประกาศศาสนาเมื่ออายุสามสิบปีค่ะเทศนาสั่งสอนประชาชนนะคะแล้วก็รักษาคนป่วยค่ะนะคะชาวคริสต์ก็จะเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยคือพระเมสสิอาที่พระเจ้าส่งมาเพื่อไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์แล้วก็นำทางมนุษย์ไปสู่ดินแดนของพระองค์นั่นเองนะคะอ่านะคะนี่ค่ะทีนี้การประกาศศาสนาเนี่ยของพระพระเยซูเนี่ยก็จะทำให้นักบวชชาวยิวเนี่ยไม่พอใจ เพราะนักบวชชาวยิวเนี่ยเห็นว่าการประกาศศาสนาของพระเยซูเนี่ยขัดแย้งต่อขัดแย้งต่อความเชื่อดั้งเดิมของเขาที่แบบโมเสสที่บุที่แบบที่ได้มาจากโมเสสนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะขัดต่อคำสอนของโมเสสนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการบูชาพระเจ้านะคะนะโมเสสก็จะมีสอนในเรื่องของการถวายเครื่องบูชาพระเจ้าแต่พระเยซูบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการสิ่งบูชาจากจากจากมนุษย์ต้องการให้มนุษย์ปฏิบัติตามคำสอนปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าบอกนั่นเองนะคะขัดแย้งในเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องของการบูชานั่นแหละค่ะนะเพราะการบูชาก็จะต้องมีแบบคนที่แบบได้ผลประโยชน์จากการนะไปบูชาไปบูชาพระเจ้าของผู้คนใช่ไหมก็มีการขัดแย้งผลประโยชน์กันค่ะนะขณะเดียวกันพระเยซูประกาศศาสนาในนามของพระองค์เองเลยคือก็คือจริงๆแล้วก็คือตามความเชื่อของศาสนาคริสต์เนี่ยพระเยซูก็คือพระเจ้าที่แบ่งภาคมาเกิดเป็นพระบุตรนั่นเองใช่ไหมคะอ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่นับถือศาสนา นักบวชชาวยิวที่แบบไม่เชื่อในพระเยซูก็จะบอกว่าเนี่ยพระเยซูเนี่ยบังอาจอ้างตนเป็นพระเจ้านะบังอาจอ้างตนเป็นพระเมสสิอาบังอาจอ้างตนเป็นพระบุตรของพระเจ้านะประกาศศาสนาในนามของตนเองเลยก็จะไม่พอใจค่ะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพระเยซูก็จะสอนให้มีให้หยุดงานในวันสะบาโตวันสะบาโตเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งวันสะบาโตของศาสนาคริสต์เนี่ยก็จะตรงกับวันอาทิตย์นะนะซึ่งอันนี้เนี่ยพวกนักบวชชาวยิวก็จะไม่พอใจก็เลยวางแผนจับกุมค่ะแล้วก็ส่งให้ผู้สำเร็จราชการชาวโรมันทำไมเป็นผู้สำเร็จราชการชาวโรมันแสดงว่าตอนช่วงที่พระเยซูถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ยดินแดนตรงนั้นอยู่ในเขตอิทธิพลของโรมันโรมันขยายจักรวรรดิออกมาจริงไหมคะนะเพราะฉะนั้นผู้สำเร็จราชการชาวโรมันก็เหมือนกับอะไรนะคะก็จะ ถูกนักบวชชาวยิวกดดันจนต้องมีการสำเร็จโทษนะคะสำเร็จโทษพระเยซูเจ้านะคะอ่านะคะโดยข้อหาก็คือหมิ่นประมาทพระเจ้าอ้างตนเป็นพระเจ้าเห็นไหมคะอ้างตนเป็นพระเมสสิอาอ้างตนเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วก็ตั้งข้อหาว่าซ่องสุมกำลังคนเนี่ยสาวกของท่านนะคะก็ถูกถูกตั้งข้อหาว่าเป็นการซ่องสุมกำลังคนเพื่อจะก่อกบฏนะคะก่อกบฏกับโรมันแล้วก็ตั้งกษัตริย์ของชาวยิวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะคะเพราะฉะนั้นผู้สำเร็จราชการเนี่ยก็ถูกเหมือนกับถูกกดดันในที่สุดก็ต้องตัดสินประหารโทษนะประหารชีวิตตัดสินโทษประหารชีวิตพระเยซูโดยการตรึงกางเขนเมื่อตอนที่พระเยซูมีพระชนม์สามสิบสามปีนั่นเองก็ถูกประหารชีวิตโดยการตรึงกางเขนนะคะเสร็จแล้วพอหลังจากถูกประหารชีวิตแล้วเนี่ยพระศพของท่านก็ถูกถูกเก็บเอาไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งแล้วก็ปิดปากถ้ำค่ะทีนี้พอปิดปากถ้ำเนี่ยพอหลังจากนั้นสามวันเนี่ยก็มีคนไปเปิดปากถ้ำปรากฏว่าไม่เจอแล้วค่ะไม่เจอพระศพของพระเยซูแล้วท่านฟื้นคืนชีพออกไปสั่งสอนประชาชนต่อไปอีกนะคะต่อไปอีกนานเลยทีเดียวนะคะร่วมแบบสี่สิบวันเลยนะคะหลังจากนั้นท่านค่อยเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นั่นเองนะคะอ่านี่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ บรรดาสาวกต่างๆของพระเยซูก็จะเชื่อว่านี่คือพระเมสสิอาแล้วในภายหลังก็มีการแยกออกมาเป็นศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะศาสนาคริสต์ก็ค่อยๆเผยแผ่จากดินแดนของประเทศอิสราเอลค่อยๆขยายไปในดินแดนรอบเมดิเตอร์เรเนียนจนทุกวันนี้กลายเป็นศาสนาสากลขยายไปในทุกทวีปเลยนะคะมาดูนี่ค่ะคัมภีร์ของศาสนาค่ะคัมภีร์ของศาสนา คริสต์นะคะเราจะเรียกว่าพระคัมภีร์ไบเบิลค่ะทีนี้ก่อนอื่นครูจะพูดถึงเรื่องของคัมภีร์ของศาสนาที่เป็นศาสนาเทวนิยมค่ะคัมภีร์ของศาสนาที่เป็นศาสนาเทวนิยมเนี่ยเขาจะเชื่อว่าคัมภีร์ของเขาเนี่ยได้มาจากพระเจ้าเป็นพระวจนะพระวจนะคำสั่งสอนของพระเจ้าได้มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นคัมภีร์จะมีลักษณะศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยเพราะเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าเราจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะเห็นไหมคะพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยจะถือว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้านะคะเป็นคำสั่งสอนของพระเจ้านะคะแบ่งออกเป็นสองภาคด้วยกันค่ะนะแบ่งเป็นสองภาคด้วยกันอันแรกเลยคือพระคัมภีร์พระคัมภีร์เก่านะคะหรือว่าพันธสัญญาเก่าหรือพันธสัญญาเดิมนี่เองค่ะในพระคัมภีร์เก่าเนี่ยจะเป็นคัมภีร์ที่ใช้ทั้งในศาสนายูดาห์และศาสนาคริสต์นะคะเพราะในพระคัมภีร์เก่าจะเป็นเนื้อความเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าสร้างโลกสร้างมนุษย์นะคะเรื่องเกี่ยวกับนะคะโมเสสบัญญัติสิบประการต่างๆคือเป็นเรื่องก่อนพระเยซูอะค่ะนะคะเรื่องของอะไรนะคะเรื่องของเทพเจ้าเรื่องของพระเจ้าเรื่องของ โมเสสอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะเพราะฉะนั้นคัมภีร์เก่าเนี่ยจะเป็นเรื่องก่อนพระเยซูนะคะเรื่องราวก่อนพระเยซูเพราะฉะนั้นก็จะใช้กันทั้งในศาสนายูดาห์และก็ศาสนาคริสต์นะคะส่วนพระคัมภีร์ใหม่ค่ะพระคัมภีร์ใหม่จะเป็นเรื่องของพระเยซูกับพระสาวกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระคัมภีร์ใหม่พระดูตามว่าเป็นเรื่องของพระพระพระเยซูกับพระสาวกแสดงว่าพระคัมภีร์ใหม่จะใช้เฉพาะในศาสนาคริสต์เท่านั้นศาสนายูดาห์จะไม่ได้ใช้เพราะศาสนายูดาห์เขาไม่ได้เชื่อเรื่องพระเยซูเป็นพระเมสสิอาใช่ไหมคะอ่านะคะนี่ค่ะนะคะแบ่งเป็นสองภาคคือภาคพระคัมภีร์เก่ากับพระคัมภีร์ใหม่นั่นเองนะคะมาดูความเชื่อความเชื่อของศาสนาคริสต์นะคะนี่ค่ะศาสนาคริสต์จะมีความเชื่อในเรื่องของหลักตรีเอกานุภาพนะคะหลักตรีเอกานุภาพเมื่อกี้ครูได้พูดถึงไปแล้วคือเขามีความเชื่อว่า พระเจ้าเนี่ยมีพระองค์เดียว the one นะคะแต่พระเจ้าพระองค์เดียวเนี่ยสามารถที่จะแบ่งภาคตนเองออกไปค่ะแบ่งภาคตัวเองออกไปนะคะนะแบ่งภาควิญญาณของตัวเองมาเกิดในกายเนื้อมนุษย์นะคะก็กลายเป็นพระบุตรก็คือพระเยซูแบ่งภาคดวงวิญญาณของพระเจ้าเองไปสถิตอยู่ในใจของชาวคริสต์ที่ศรัทธาทุกคนเลยก็คือพระจิตที่นำพาชาวคริสต์เนี่ยนะคะไปสู่ไปสู่ทางที่เหมาะที่ควรไปสู่ดินแดนของพระองค์นั่นเองนะคะทีนี้ในหลักตรีเอกานุภาพเนี่ยครูเองครูก็เคยสงสัย มันมันเข้าใจยากเนอะมันเป็นยังไงนะเสร็จแล้วครูก็เคยไปถามอาจารย์ท่านหนึ่งในโรงเรียนซึ่งไม่ได้เป็นอาจารย์สังคมนะคะไม่ได้สอนศาสนาอาจารย์สอนศิลปะค่ะแต่อาจารย์ท่านแบบเป็นแบบเป็นชาวคริสต์ที่แบบมีความศรัทธาอาจารย์ท่านก็เมตตาไปถามไปถามบาทหลวงในโบสถ์ให้ค่ะ บาทหลวงท่านอธิบายได้แบบโอ้โหเข้าใจ เห็นภาพเข้าใจชัดเจนมากเลยบาทหลวงท่านยกตัวอย่างท่านฝากมานะคะท่านไม่ได้อธิบายกับครูโดยตรงท่านยกตัวอย่างว่าให้เรานึกถึงผลส้มผลส้มผลเดียวก็คือมีผลเดียวจริงไหมคะส้มผลเดียวก็คือผลเดียวแต่ในส้มผลเดียวเนี่ยถ้าเราแกะออกมามันจะแบ่งเป็นหลายๆกลีบแล้วในหลายๆกลีบถ้าเราแกะออกมาอีกแกะแต่ละกลีบออกมาอีกมันจะแบ่งเป็นเกล็ดส้มหลายๆเกล็ดลักษณะแบบนี้ค่ะท่านอธิบายเปรียบเทียบให้ครูเห็นว่านี่ไงพระเจ้าพระองค์เดียวแต่ท่านสามารถที่จะโอ้โหแบ่ง ตัวท่านเองเป็นภาคพระบิดาพระบุตรพระจิตได้แบบหลากหลายมากนะคะท่านก็เลยเปรียบให้ครูดูเหมือนส้มหนึ่งผลเห็นไหมส้มหนึ่งผลเนี่ยมีผลเดียวนะแต่แบ่งออกมาได้ต้องหลายกลีบแล้วในกลีบกลีบนึงยังแบ่งออกมาได้ต้องหลายเกล็ดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ค่ะนะอันนี้คือความเชื่อในเรื่องของหลักตรีเอกานุภาพนะคะแต่เมื่อกี้นี้เป็นแค่คำเปรียบเทียบนะคะไม่ได้หมายถึงว่าไปเปรียบพระเจ้ากับส้มอันนั้นไม่ใช่นะคะเป็นการเปรียบเทียบให้แบบครูเข้าใจง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะต่อไปค่ะหลักความรักค่ะโอ้ศาสนาคริสต์นี่ขึ้นชื่อเลยว่า เป็นศาสนาแห่งความรักค่ะเพราะเขาเชื่อว่าความรักจะนำมาซึ่งการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การเสียสละแล้วก็การให้อภัยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยเหมือนกับเป็นเป็นแบบจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งอะนำมาซึ่งแบบสิ่งดีๆต่างๆแบบที่เกิดขึ้นตามมาเลยนะคะนี่ค่ะหลักความรักของศาสนาคริสต์มีอะไรบ้างนี่ค่ะความรักของศาสนาคริสต์ก็มีความรักต่อพระเจ้า ความรักต่อพระเจ้านะคะอ่านะ ให้รักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังนะคะเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยรักแล้วก็เมตตาต่อมนุษย์ใช่ไหมคะเราก็จะต้องแบบมีความรักความศรัทธาต่อพระเจ้าค่ะให้รักเพื่อนมนุษย์ค่ะคำว่าเพื่อนมนุษย์นี่คือแบบ แบบ แบบเพื่อนร่วมโลกทุกคนอะไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่เราชอบคนที่เราไม่ชอบถ้าเปรียบกับศาสนาพุทธน่าจะใช้คำว่าเมตตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเราอาจจะเข้าใจถ้าเปรียบกับศาสนาพุทธให้รักเพื่อนมนุษย์ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนฝูงของเราหรือแม้กระทั่งเป็นศัตรูของเราเพราะเขาบอกว่าให้ดูพระเจ้าเป็นตัวอย่างพระเจ้าบันดาลให้แสงอาทิตย์ส่องสว่างให้ความอบอุ่นเนี่ยให้กับทุกคนโดยที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชังไม่ว่าจะเป็นคนดีคนไม่ดีคนเลวหรืออะไรก็ตามก็ได้รับความอบอุ่นและแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทั้งนั้นแสงพระเจ้าท่านเนี่ยรักโดยที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชังเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักต่อเพื่อนมนุษย์โดยที่ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังมีความเมตตากับทุกคนนั่นเองนะคะนี่ค่ะหลักความรักที่นี่จะสังเกตเห็นได้ว่าหลักความรักของศาสนาคริสต์เนี่ยจะแบ่งเป็นความรักต่อพระเจ้าความรักต่อเพื่อนมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรายึดตรงนี้เอาไว้ค่ะ เวลาที่ข้อสอบถามเพราะว่าข้อสอบเนี่ยเขาก็เคยออกถามมาว่าข้อไหนเป็นหลักความรักเห็นไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละข้อเนี่ยแต่ละตัวเลือกก็ดีๆหมดเลยรักสิ่งแวดล้อมรักสัตว์รักอะไรต่างๆพวกนี้แต่ให้เรารู้ไว้ว่าในศาสนาคริสต์เนี่ยค่ะ ความรักความรักของศาสนาคริสต์คือรักพระเจ้ารักเพื่อนมนุษย์เพราะฉะนั้นรักสิ่งแวดล้อมนี่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะรักสัตว์ต่างๆก็ไม่ใช่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักความรักของศาสนาคริสต์นะคะ แต่คำว่าไม่ใช่นั้นไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะคือดีค่ะรักสิ่งแวดล้อมรักสัตว์ดีแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในหลักความรักใช่ไหมคะอ่านะคะอ่าต่อไปค่ะบัญญัติสิบประการนะคะบัญญัติสิบประการนี่เป็นบัญญัติที่โมเสสใช่ไหมได้รับจากพระเจ้าตอนที่นำพาชาวยิวอพยพจากอียิปต์กลับมาที่ดินแดนคานาอันนะคะอ่านะท่านได้รับบัญญัติสิบประการนะซึ่งถือเป็นหลักธรรมที่สำคัญอันหนึ่งของศาสนาคริสต์ด้วยเพราะศาสนาคริสต์กับศาสนายูดาห์มีความเป็นมาร่วมกันมีหลักธรรมมีประวัติความเป็นมาร่วมกันอยู่ใช่ไหมคะอ่านะคะบัญญัติสิบประการเห็นไหมคะให้นมัสการพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวนี่คือหลักการของศาสนาเอกเทวนิยมนับถือพระเจ้าพระองค์เดียวนะคะแล้วก็ อะไรคะนมัสการบูชาพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวนะคะนะอย่าสร้างรูปเคารพค่ะมารูปเคารพที่สร้างจากดินจากทรายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเออนะคะไม่ได้แบบไม่ได้ทำไม่ได้สั่งสอนศีลธรรมอะไรเราได้ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นก็อย่าไปบูชารูปเคารพนั่นเองค่ะอย่าเอ่ยนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุผลค่ะให้ถือวันสะบาโตเป็นวันศักดิ์สิทธิ์นะวันสะบาโตเนี่ยเกิดจากแนวคิดว่าพระ พระเจ้าเนี่ยตอนที่ท่านสร้างโลกท่านสร้างโลก หกวันแล้วก็หยุดพักหนึ่งวันเพราะฉะนั้นเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยทั่วไปอ่ะเราก็ทำงานหกวันแล้วก็หยุดพักหนึ่งวันเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นวันสะบาโตเนี่ย จะเป็นวันศักดิ์สิทธิ์เป็นวันที่ ผู้คนจะหยุดทำงานแล้วก็ไปทำในสิ่งดีๆอย่างเช่นเข้าโบสถ์ทำงานสาธารณกุศลทำความดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าวัดเข้าโบสถ์ฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันสะบาโตพูดง่ายคือเป็นวันพระฝรั่งใช่ไหมคะนะวันสะบาโตคือวันอาทิตย์ซึ่งตอนนี้กลายเป็นวันหยุดสากลไปแล้วนะคะอ่านะคะนี่ค่ะจงนับถือบิดามารดาค่ะจงอย่าฆ่าคนนะคะอย่าผิดประเวณีอย่าลักทรัพย์อย่าเป็นพยานเท็จอย่าเป็นพยานเท็จคืออย่าโกหกจนคนอื่นเดือดร้อนค่ะอย่าโลภในสิ่งของของผู้อื่นเห็นไหมคะนี่คือหลักแบบเป็นหลักศีลธรรมของเขานั่นเองนะคะบัญญัติสิบประการซึ่งหลายอย่างก็จะคล้ายศีลศีลห้าในศาสนาพุทธเห็นไหมคะแสดงว่าคำว่าความดีความชั่วในแต่ละศาสนามันก็จะมีบางอย่างที่แบบ ที่เป็นโครงใหญ่ๆที่ดูเหมือนเหมือนกันแล้วก็อาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาดูความเชื่อเรื่องอาณาจักรพระเจ้าค่ะโอ้นี่อาณาจักรพระเจ้านี่เป้าหมายสูงสุดเลยคือการไปอยู่ในอาณาจักรพระเจ้าใช่ไหมคะแต่อาณาจักรพระเจ้าเนี่ยมันจะมีความหมาย ในสองลักษณะค่ะอันแรกเลยคืออาณาจักรพระเจ้าบนสวงสวรรค์คือดินแดนของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของชาวคริสต์ชาวคริสต์นี่จุดมุ่งหมายสูงสุดคือไปอยู่ในดินแดนของพระเจ้าในดินแดนของพระองค์ใช่ไหมคะนี่คืออาณาจักรของพระเจ้าบนสวงสวรรค์เลยนะคะอ่านะคะกับอีกอันนึงคืออาณาจักรพระเจ้าบนโลกมนุษย์ค่ะอาณาจักรพระเจ้าบนโลกมนุษย์คือที่ที่แบบมีความศรัทธานะคะอย่างเช่นในวัดใน ในในวัดในศาสนาจักรในดินแดนที่มีความศรัทธาอะไรเงี้ยเขาจะเรียกว่าศาสนาจักรนั่นเองนะคะอันนี้คืออาณาจักรพระเจ้าบนโลกมนุษย์นั่นเองนะคะอ่านะคะจุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาที่เป็นเอกเทวนิยมจะเป็นลักษณะเดียวกันคือการไปอยู่เป็นสุขในดินแดนของพระเจ้านั่นเองค่ะนะคะก็คือไปอยู่กับพระเจ้านั่นเองนะคะนี่ค่ะอันนี้คือจุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาคริสต์นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนิกายต่างๆบ้างนะคะอ่านิกายต่างๆของศาสนาคริสต์มาดูอันแรกเลยอันนี้เป็นนิกายแบบเก่าแก่ดั้งเดิมเลยค่ะนะเก่าแก่ดั้งเดิมเลยนะคือนิกายโรมันคาทอลิกค่ะนิกายโรมันคาทอลิกนี่สืบเนื่องสืบตั้งแต่แบบพระสันตะปาปาพระองค์แรกเลยคือเอ่อนักบุญเปโตรหรือเซนต์ปีเตอร์นั่นเองซึ่งเป็นสาวกของพระเยซูนะคะอ่านะคะเนี่ยค่ะจะถือว่ากรุงโรมเนี่ยเป็นศูนย์กลางของศาสนาซึ่งปัจจุบันก็คือนครรัฐวาติกันที่ตั้งอยู่ในกรุงโรมอีกทีหนึ่งนะคะอ่านะซึ่งนครรัฐวาติกันเนี่ยก็จะเป็นที่พำนักของพระสันตะปาปาซึ่งถือว่าเป็นประมุขสูงสุดของศาสนาจักรโรมันคาทอลิกเลยนะคะเนี่ยมีพระสันตะปาปาเป็นประมุขสูงสุดนะคะนะแล้วก็สืบทอดคำสอนประเพณีต่างๆของศาสนามาตั้งแต่เริ่มแรกเลยเพราะว่าสืบเนื่องมาเรื่อยๆเลยตั้งแต่ นักบุญเปโตรหรือเซนต์ปีเตอร์นั่นเองซึ่งเป็นพระสาวกของพระเยซูแล้วก็เป็นโป๊ปพระองค์แรกนั่นเองนะคะนี่ค่ะนะคะนะคะสืบทอดมาจากโป๊ปพระองค์แรกก็คือนักบุญเปโตรนั่นเองนะคะนะยกย่องนักบุญทั้งหลายรวมทั้งพระแม่มาเรียแล้วก็ยอแซฟด้วยยอแซฟนี่เป็นอะไรนะคะเป็นพระบิดาใช่ไหมคะแต่เป็นพระบิดาบุญธรรมอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระนางมาเรียตอนตั้งครรภ์เนี่ยถือกำเนิด ตั้งครรภ์โดยอานุภาพของพระเจ้าเป็นหญิงบริสุทธิ์นั่นเองนะคะอ่านะคะแล้วก็เชื่อเรื่องการชำระบาปว่าพระเนี่ยจะประกอบพิธีล้างบาปได้อันนี้เกิดจากความเชื่อว่ามนุษย์เราทุกคนนะคะเมื่อเกิดมาเราจะมีบาปกำเนิดบาปกำเนิดของเราเนี่ยโหย้อนไปคือเป็นบาปที่เราได้รับจากบรรพบุรุษของเราค่ะบรรพบุรุษของเรานี่ย้อนไปไกลเลยนะคะย้อนไปตั้งแต่นู่นเลยอาดัมกับอีวาใช่ไหมที่ขโมยผลไม้ศักดิ์สิทธิ์บนสวนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถูกลงโทษเพราะฉะนั้นเราเป็นลูกหลานของอาดัมกับอีวาเนี่ยเราก็รับบาปนั้นมาด้วยนะคะติดตัวมาด้วยเพราะฉะนั้นต้องล้างบาปกำเนิดก่อนถึงจะเข้าสู่ศาสนาจักรได้นะคะเชื่อเรื่องแดนชำระค่ะแดนชำระเนี่ยเอ่อคือปกติแล้วความเชื่อศาสนาคริสต์เนี่ยใครที่ทำความดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์คนที่ทำความชั่วก็จะตกนรกจริงไหมคะแต่ทีเนี้ยในคนคนหนึ่งอ่ะที่เป็นคนดีอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าเขาทำความดีทั้งหมดหรอกในคนคนหนึ่งอย่างตัวครูเองก็ต้องเคยทำผิดทำทำไม่ดีมาจริงไหมคะเพราะฉะนั้นแปลว่าดวงจิตดวงวิญญาณของคนคนนั้นก็ไม่ได้บริสุทธิ์อย่างแท้จริงก็ต้องไปอยู่ที่แดนชำระค่ะแดนชำระก็จะได้ชำระล้างอะไรนะชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะจนกระทั่งบริสุทธิ์มากพอก็ขึ้นสู่สวงสวรรค์นั่นเองนะคะนะทีนี้เรื่องแดนชำระเนี่ยอันนี้เป็นการเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะคะไม่ได้แปลว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะแดนชำระถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆก็เปรียบเทียบเหมือนกับเป็นมิติตรงกลางระหว่างสวรรค์กับนรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่แบบเป็นคนดีแต่จิตใจยังไม่บริสุทธิ์พอก็ไปที่มิตินี้ชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ก่อนขึ้นสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่เป็นการเปรียบเทียบเฉยๆนะคะไม่ได้เป็นแบบคำอธิบายในศาสนานะคะอ่านี่ค่ะมีการประกอบพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์เจ็ดประการค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงศีลศักดิ์สิทธิ์เจ็ดประการด้วยนะคะแล้วก็มีนักบวชมีสถาบันนักบวชซึ่งเป็นแบบอ่าเป็นเป็นผู้ออกบวชอุทิศตนให้กับศาสนานะคะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นบุคคลหลักเลยในการสืบต่อศาสนาแล้วก็สั่งสอนหลักธรรมนั่นเองนะคะอ่านะโดยนักบวชเหล่านี้เมื่ออุทิศตนให้กับศาสนาแล้วก็จะแบบ ถือพรหมจรรย์นะคะคือไม่ได้ไม่ได้สมรสนั่นเองนะคะอ่านี่คือนิกายโรมันคาทอลิกค่ะต่อไปค่ะมาดูนิกายออร์โธดอกซ์นิกายออร์โธดอกซ์จะนับถือกันมากในยุโรปตะวันออกนะคะอ่านะคะนี่ค่ะแยกตัวออกมาด้วยเหตุผลทางการเมืองนะคะแยกตัวออกจากนิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งในเรื่องของความเชื่ออะไรกันหรอกแต่เป็นเรื่องของการการเมืองนะคะเพราะว่าตอนช่วงช่วงสมัยหลังๆของอาณาจักรโรมันเนี่ยอาณาจักรโรมันเขาเขาเริ่มอ่อนแอลงเขาก็จะแยกเป็นสองฝั่งคือโรมันตะวันตกแล้วก็โรมันตะวันออกใช่ไหมคะโรมันตะวันตกก็มีศูนย์กลางที่กรุงโรมซึ่งมีพระสันตะปาปาประทับอยู่ส่วนโรมันตะวันออกเนี่ยศูนย์กลางอยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลใช่ไหมคะอ่านะคะเสร็จแล้วในสมัยของพระเจ้าคอนสแตนตินซึ่งเป็น จักรพรรดิพระองค์หนึ่งของจักรวรรดิโรมันก็ประกาศว่าเนี่ยให้ทั้งกรุงโรมและกรุงคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยเป็นเมืองหลวงที่มีฐานะเท่ากันเป็นที่ประทับของกษัตริย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นสังฆราชแห่งคอนสแตนติโนเปิลก็เลยแบบอ่ะในเมื่อคอนสแตนติโนเปิลฐานะเท่าโรมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันสังฆราชแห่งคอนสแตนติโนเปิลก็ควรจะต้องมีฐานะเท่ากับโป๊ปด้วยเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้รับคำสั่งจากโป๊ปอีกต่อไปนั่นเองนะคะก็คือพูดง่ายๆคือเป็นการแยกกันด้วยเหตุผลทางการเมืองค่ะนะคะในเมื่อกรุงโรมกับกรุงคอนสแตนติโนเปิลฐานะเท่ากันแล้วสังฆราชแห่งกรุงคอนสแตนติโนเปิลก็ถือว่าตนเองก็ฐานะเท่ากับสังฆราชแห่งกรุงโรมเหมือนกันแล้วนะคะอ่านะคะนี่ค่ะไม่ขึ้นตรงต่อพระสันตะปาปาคือไม่ได้ถือว่าพระสันตะปาปาเนี่ยเป็น ประมุขของศาสนาจักรนะคะอ่านะคะของของศาสนาจักรของทางออร์โธดอกซ์นะคะอ่านะคะไม่ถือว่าพระสันตะปาปาเป็นประมุขของศาสนาจักรของทางออร์โธดอกซ์นะคะอ่านะคะอ่าส่วนจะเห็นได้ว่าพอเป็นการแยกออกมาด้วยเหตุผลทางการเมืองแล้วเนี่ยแปลว่าข้อปฏิบัติต่างๆอ่ะส่วนใหญ่แล้วจะไม่ต่างกันค่ะนะสิ่งที่ต่างกันของสองนิกายนี้จะต่างกันเพราะเกิดจากการตีความหลังจากแยกตัวออกมาแล้วก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันบ้างนะหลังจากแยกออกมาแล้วก็ต่างฝ่ายต่างตีความพระคัมภีร์ไปในทางของตัวเองที่ในทางที่ตัวเองคิดว่าคิดเห็นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดยหลักใหญ่ใจความแล้วจะไม่ได้แตกต่างกันนะคะเนี่ยค่ะนะคะอ่านี่ค่ะไม่ยกไม่ได้ยกนิกายออร์โธดอกซ์เนี่ยจะไม่ได้ยกย่องนักบุญนะคะแล้วก็จะไม่สร้างรูปเคารพแม้จะเป็นรูปเคารพของศาสนาก็ไม่สร้างค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในโบสถ์เนี่ยก็จะเป็น อะไรนะคะเป็นเป็นส่วนใหญ่จะเป็นภาพสองมิติอย่างเช่นภาพประดับกระจกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเป็นภาพสองมิติก็คือพูดง่ายๆคือเลี่ยงบาลีอ่ะไม่สร้างเป็นรูปปั้นแต่สร้างทำเป็นภาพวาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะคะจะมีการประกอบพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์เจ็ดศีลเหมือนกันนะคะก็แล้วก็มีนักบวชด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นนักบวชเนี่ยถ้าเป็นนักบวชที่เป็นนักบวชแบบ ที่เจริญก้าวหน้าขึ้นไปในเขาเรียกนะคะในระดับชั้นของสงฆ์เนี่ยก็จะถือพรหมจรรย์แต่ถ้าเป็นนักบวชชั้นผู้น้อยก็จะสามารถแต่งงานมีครอบครัวได้นะคะต่อไปค่ะมาดูนิกายโปรเตสแตนต์จริงๆแล้วนิกายมีเยอะกว่านี้นะคะแต่เราพูดถึงนิกายหลักๆจริงๆโปรเตสแตนต์เนี่ยไม่ได้เป็นคำเรียกนิกายใดนิกายหนึ่งแต่เป็นคำเรียกรวมๆของนิกายที่แยกออกมาเพราะว่ามีความเห็นที่ขัดแย้งในเรื่องของหลักปฏิบัติกับคาทอลิกในช่วงปฏิรูปศาสนาค่ะนะเราเรียน ประวัติศาสตร์ไปแล้วในสมัยปฏิรูปศาสนาเห็นไหมคะในสมัยปฏิรูปศาสนาเนี่ยก็พอหลังจากมีการปฏิรูปศาสนาก็มีการแยกนิกายต่างๆออกมาค่ะซึ่งนิกายที่แยกออกมาในช่วงนั้นที่มีความเห็นขัดแย้งกับทางคาทอลิกในเรื่องของหลักการปฏิบัติต่างๆเนี่ยนิกายที่แยกออกมาช่วงนั้นเราก็จะเรียกรวมๆว่านิกายนิกายโปรเตสแตนต์นั่นเองนะคะอ่านะคะนี่ค่ะแยกออกมาเพราะมีความขัดแย้งเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนหลักปฏิบัติของศาสนาที่ผิดแบบแผนไปนะของของของศาสนาจากโรมันคาทอลิกในช่วงนั้นนะคะก็ทำให้เกิดการปฏิรูปศาสนาแล้วก็มีการแยกนิกายออกมาเป็นนิกายโปรเตสแตนต์นั่นเองค่ะนะคะในนิกายโปรเตสแตนต์ก็จะ ไม่ได้ถือว่าพระสันตะปาปาเป็นประมุขของศาสนาจักรจะไม่ได้ถือว่าพระสันตะปาปาเป็นประมุขของศาสนาจักรนะคะแต่ละแต่ว่าแต่ละประเทศก็จะมีอิสระในการบริหารของตัวเองไม่ได้ขึ้นตรงต่อพระสันตะปาปานะคะไม่ได้เชื่อว่าพระมีอำนาจในการอภัยบาปให้ใครได้นะคะการอภัยบาปเนี่ยต้องทำด้วยตัวเองโดยการสารภาพต่อหน้าพระเจ้าเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราทำผิดทำบาปเราอยากจะแบบเราเราอยากจะขออภัยบาปเราก็ต้องการที่จะสารภาพนะคะต่อหน้าผู้อื่นเป็นหมู่คณะนั่นเองค่ะไม่แม้กระทั่งศีลล้างบาปก็ปฏิบัติโดยคนทั่วไปคนธรรมดานะคะอ่านะอาจจะเป็นคนที่เคารพนับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นศาสนาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ไม่ได้ทำโดยไม่ได้ทำโดยนักบวชนะคะไม่ยกย่องนักบุญไม่ประดิษฐานรูปเคารพใดๆแม้กระทั่งไม้กางเขนก็ไม่มีรูปไม่มีรูปของพระเยซูถูกตรึงอยู่เป็นไม้กางเขนแบบโล้นๆนะคะอ่านะคะถ้าเจอไม้กางเขนโล้นๆนี่คือลักษณะของพวกโปรเตสแตนต์นะคะแล้วก็ศีลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะถือแค่สองศีลเท่านั้นคือศีลล้างบาปกับศีลมหาสนิทนะคะอ่ะทีนี้เราพูดถึงศีลไปหลายทีแล้วนะคะเราจะมาปิดท้ายในเรื่องเรื่องของศีลศักดิ์สิทธิ์เจ็ดประการค่ะนะศีลศักดิ์สิทธิ์เจ็ดประการจะประกอบไปด้วยอันแรกศีลล้างบาปอันนี้ที่ครูพูดถึงบาปกำเนิดไงว่าเราทุกคนเกิดมามีบาปกำเนิดนะเพราะฉะนั้นต้องล้างบาปกำเนิดก่อนถึงจะเข้าสู่ศาสนาจักรได้เพราะฉะนั้นศีลล้างบาปเนี่ยจะทำกับเด็กแรกเกิดทารกแรกเกิดชาวคริสต์นะคะหรือทำกับคนที่เพิ่งเปลี่ยนศาสนาต้องล้างบาปกำเนิดก่อนพูดง่ายๆคือพิธีเข้าศาสนานะคะเป็นพิธีเข้าศาสนาศีลกำลังจะทำกับเด็กที่โตขึ้นมาสักหน่อยไม่ได้กำหนดอายุชัดเจนแต่โตพอรู้เรื่องค่ะตัดสินใจด้วยตัวเองได้นะคะแปดขวบเก้าขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบก็แล้วแต่ไปค่ะอันนี้คือไป confirm อีกทีเพราะตอนทำศีลล้างบาปแบบพ่อแม่ให้ทำจริงไหมคะตัวเองยังไม่รู้หรอกเพราะว่าเพิ่งเกิดแบบเบาะจริงไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นพอโตขึ้นมาหน่อยต้องไป confirm อีกทีว่าฉันจะเป็นชาวคริสต์ด้วยตัวเองนี่คือศีลกำลังค่ะ ศีลมหาสนิทศีลมหาสนิทนี่คือพิธีมิสซาที่เวลาคนเข้าโบสถ์วันอาทิตย์นะคะที่เป็นดื่มเหล้าองุ่นขนมปังไร้ยีสต์อะไรเงี้ยระลึกถึงชีวิตคำสอนพระเยซูเตือนใจให้ทำความดีนะคะอ่ะศีลแก้บาปศีลแก้บาปที่เราเห็นในหนังที่มีการสารภาพบาปอะค่ะเมื่อเรารู้สึกถึงความผิดบาปแล้วก็รู้สึกผิดกับสิ่งนั้นตั้งใจว่าฉันจะไม่ทำอีกนะคะก็ไปสารภาพแล้วก็ทำกิจตามที่บาทหลวงท่านแนะนำนะคะเพื่อเป็นการแบบแก้บาปนั้นนะคะศีลเจิมคนไข้จะทำกับคนป่วยหนักค่ะนะคนป่วยหนักเพื่อให้แบบมีกำลังใจต่อสู้กับโรคร้ายนะคะหรือถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ไหวแล้วจริงๆก็เหมือนกับจากไปในอ้อมกอดของพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้แบบแบบอะไรนะมีกำลังใจหรือว่าไปอย่างสงบนั่นเองศีลบวชก็คือการบวชนั่นเองนะซึ่งการบวชในศาสนาคริสต์ไม่ได้เป็นการบวชตามประเพณีนะคนที่บวชนี่จะต้องไปแบบเหมือนกับไปเป็นแบบเด็กวัดนะคะต้องแบบไปทำงานอยู่ในวัดแล้วก็มีบาทหลวงดูแลต้องพิสูจน์ตนเองให้บาทหลวงเห็นว่าคนนี้สามารถอุทิศตนให้กับศาสนาได้ถึงจะได้รับอนุญาตให้บวชซึ่งบางคนเนี่ยไปเป็นเด็กวัดอยู่แบบโอ้โหเป็นหลายปีเลยนะคะกว่าจะได้บวชศีลสมรสก็คือการแต่งงานที่จะต้องมีการแบบแต่งงานต่อหน้าพระเจ้าสาบานต่อหน้าพระเจ้าใช่ไหมคะอ่านะนี่คือศีลศักดิ์สิทธิ์เจ็ดประการในนิกายคาทอลิกแล้วก็ออร์โธดอกซ์จะ ถือทั้งเจ็ดประการนี้เลยเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์นะแต่ถ้าเป็นนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยจะถือว่าศีลล้างบาปนะกับศีลมหาสนิทเท่านั้นค่ะที่เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์นะคะนอกนั้นอันอื่นจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะอ่ะนะคะหมดแล้วค่ะสำหรับของศาสนาคริสต์นะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคราวหน้าในส่วนที่เป็นศาสนาอิสลามนะคะซึ่งเป็นศาสนาสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันค่ะวันนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน